Music Insight บอม Retrospect หัวใจสำคัญของวงตลอดมา ภาพของชายร่างใหญ่ มีเคราดุดัน กับการ perform ที่ดุเดือด ในขณะที่อีกฟากหนึ่ง ตัวตนที่เป็นคนละเมียดกับการถ่ายภาพ และชอบชิมอาหาร จะบอกว่าบอม Retrospect เป็นหนุ่มสายหมีตามอุดมคติเลยก็ว่าได้ นี่คือมือ Bass ที่เป็นหัวใจสำคัญ หัวใจย่าน low ที่ทำให้ทุกท่อนดนตรีของวง กระแทกหน้า กระแทกใจชาว Retrolian มายาวนาน ถามว่ายาวนานแค่ไหน ก็นานพอที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้ Warwick มาถึง 20 ปี เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้มือ Bass บ้านเราหลายคนเล่น Warwick และด้วยฝีมือการเล่น เราจะเรียกว่าเขาเป็น God of Warwick ประจำสาขาประเทศไทยก็ยังได้ และปัจจุบันก็ยังคงเป็นอยู่ แถมล่าสุด บอมก็กลายเป็นศิลปินไทยคนแรก ในฐานะ artist ของ D'Addario อย่างเป็นทางการ เมื่อมีการประกาศบนเว็บไซต์ของ D'Addario Co เป็นมือ Bass คนไทยคนแรก ที่ได้รับการสนับสนุนจาก D'Addario Co ซึ่งเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ ที่จะช่วยผลักดันศิลปินไทย ให้ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ การที่ทั้ง Warwick และ D'Addario เห็นตรงกัน นั่นแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือจากฝีมือการเล่น ซึ่งบอม เป็นมือ Bass ร็อกเมทัลชั้นแนวหน้าของวงการ ที่ใครๆก็ต่างยกย่อง ชื่อเสียงทั้งหมดของเขาเกิดจากการฝากลาย Bass เท่ๆ ในเพลงของ Retrospect นั่นเอง และนี่คือส่วนหนึ่งของผลงานที่บอมฝากไว้ ไม่มีเธอ เพลงที่ทำให้ชื่อของ Retrospect ถูกพูดถึงในแวดวงเพลง Underground ก่อนที่จะพุ่งทะยานขึ้นมาเป็นหัวแถว ที่นำ Metal Culture ไปในวงกว้าง และด้วยความที่เพลงนี้ถูกยอมรับในวงกว้างทำให้เราได้เห็น character การเล่น Bass ของบอม ความแข็งแรงในการเล่นคู่ 5 คู่ 8 การ run ลาย Bass เป็น riff บนสายต่ำที่แข็งแรงชัดเจน นั่นทำให้เขาได้รับการจับตามองในวงการ Bass ตั้งแต่ตอนนั้น เปลือกอัลบั้มที่สร้างชื่ออย่าง Unleash การเล่นของบอมจะประสานกับเบิร์ดอย่างหนักแน่นดุเดือด และค่อนข้างจะ support วงเยอะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ดี เพลงที่ดุเดือดอย่างเปลือก ก็ทำให้เราได้ยินการเล่นเทคนิค เช่น slap pop สำเนียงการเล่น Bass ไหลๆเพราะๆของบอมทำให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าบอม เป็นมือ Bass ที่มีฝีมือร้ายกาจขนาดไหน แค่นิยาย ในอัลบั้ม Rise ของ Retrospect เพิ่มดีกรีความเข้มข้นในดนตรี โดยเฉพาะพวก rhythm จังหวะต่างๆ ที่มีทั้ง unison และ syncopate ทำให้บอมได้แสดงฝีมือ และโดดเด่นจนเฉิดฉาย เพลงอย่างแค่นิยายทำให้เราได้เห็นความเฉียบคม หนักแน่น ในทุกลาย Bass ทั้ง unison กับ riff Guitar และกลอง การเล่น syncopate กับ sound Bass ที่ดุเดือด ไม่มีข้อสงสัยสำหรับเขาอีกต่อไป ลอย โดยเฉพาะเพลงนี้ ลอย ที่เป็นเพลงบรรเลง โชว์ฝีมือของวง ที่มีความเป็น mathcore progressive จังหวะ syncopate และ unison มากมาย เปลี่ยนจังหวะไปมา แถมมีรูปแบบของแจ๊สและฟิวชั่นแจ๊สมาผสมทำให้เราได้ยินสำเนียงการเล่นเมโลดี้ Bass ในแบบ walking bass line จากบอมอีกด้วย แค่นี้ไม่ตาย ด้วยความที่อัลบั้ม Lost Souls เป็นอัลบั้มที่มีคอนเซปต์ Bring Back Glam ที่ดนตรีลดความหนักหน่วงจาก Extreme Metal ให้มาอยู่ในขอบเขตของ Heavy Metal นั่นทำให้เราได้ฟังการเล่น Bass ในอีกแบบของบอม ที่มีลาย Bass ในย่านเสียงสูงมากขึ้น ได้ยินลายการเล่นสวยๆ มากขึ้น หักหลังในช่วงอัลบั้ม Pathfinder ซึ่งเทรนด์เพลงเมทัลเริ่มจะมี sound design ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์กับ sound แบบ djent เข้ามามีบทบาท นั่นทำให้เราได้ยิน sound Bass ที่หนักหน่วง ซึ่งบอมก็ดีไซน์ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม อยู่เพื่อจำกับยุคใหม่ของ Retrospect กับการได้เก้าจิรายุมาเป็น frontman การเล่น Bass ของบอมก็ยังคงเป็นคนเดิมหนักแน่นคมกริบ ทั้ง part unison และ syncopation การเติมลาย Bass ลูกส่งบน sound Bass หนักหน่วง น้ำหนักการเล่น rhythm ที่แข็งแรง บอมเป็นหนึ่งในมือ Bass สายเพลงหนักที่สมบูรณ์แบบที่สุด และการ support จุดแข็งก็คือการ balance หน้าที่ในฐานะมือ Bass และการ support กับการโซโล่ที่พอดีกับเพลงนั้นๆ เรื่องทักษะเป็นมาตรฐานที่เขาทำได้อยู่มืออยู่แล้ว แต่ในแง่ของการทำหน้าที่มือ Bass ที่ดี สิ่งนี้ต่างหากที่บอมน่าชื่นชม ยอดเยี่ยมจริง ๆ